สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม เพจของเรานะครับ ช่องเครื่องมือช่างนะครับ เค เค ซี ของเกรียงไทยวัฒนานะครับผม ก็วันนี้ลูกค้าส่งเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ มาซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเป่าลมรุ่น WYT ศูนย์ สอง ครับผมกำลังอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า การแจ้งอาการว่ายังไงครับ ก็เนี่ยครับ เม้นลูกค้าเม้นมานะครับ ก็คืออาการเสียนะครับ เปิดแล้วความร้อน ไม่เป่าออกมานะครับ ก็มาดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ เราจะเทสเครื่องก่อนนะครับ ว่ามันเป็นเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ที่ว่าลูกค้าเขียนมาว่า เครื่อง ร้อนอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มี ไม่มีลมออกมาเป่าออกทำความร้อนนะครับ อ่าเปิด เปิดไม่ติดเลยครับผม อาการแรกก็มีแล้วครับ สาเหตุ แล้วก็ ไฟขึ้นนะครับ ก็คือ ติดอยู่แต่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ เราจะมาดูวิธีการแกะการซ่อมนะครับ ว่าจะแกะยังไงแล้วก็ จะเปลี่ยนยังไงนะครับ ก็ อยู่ในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ในภายในตัวนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็นะครับ อันดับแรกก็ คลายสกรูออกให้หมดนะครับ คลายสกรูออกให้หมด ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็มีสอง สี่ หก เจ็ดตัวนะครับ สอง สี่ หก เจ็ดนะครับ ก็คลายออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ก็ใช้ไขควงแฉกเล็กๆนะครับขันนะครับ ก็นะครับ หลังจากขันน็อตไว้หมดก็ใช้ไขควงนะครับ แง้มตัวนี้ดันขึ้นมาออกมานะครับเนี่ยตัวดำเนี่ย จะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ อย่างเงี้ย แง้มออกแล้วก็ ค่อยๆงัด ค่อยๆ ค่อยๆงัดนะครับ งัดฝาออก งัดนี้ออกนะครับ ก็จะสามารถเปิดฝานี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีแค่สวิตช์ สวิตช์แล้วก็มอเตอร์ความร้อนแล้วก็ ขดลวดนะครับขดลวดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับขดลวดแต่คือมันร้อนอยู่แล้วนะครับแต่ไม่มีพัดลมออกมาเราก็จะเปลี่ยนเป็น มอเตอร์นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูกันนะครับว่ามันจะ
หรือว่าลูกค้าสนใจตัวนี้ก็
มันจะหายไหม
ให้เขาสั่งให้ก็ได้นะคะของก็ได้วันถึงสองวันถึงนะคะ ราคาก็แจ้งเขาก็ได้ค่ะที่ว่าที่ศูนย์บอกว่าที่ศูนย์โทรมาถามราคาเมื่อกี้ตัวที่
ผมมอเตอร์ก็จะคลายน็อตนี้ออกนะครับ
แปดสิบนะคะ
คลายออกให้หมดเลย เนี่ยครับ ก็จะเจอชุดมอเตอร์ตรงนี้เป็นชุดไส้ความร้อนแล้วก็ ถ้าเราจะเปลี่ยนไส้ความร้อนก็ขัน ของตัวสีดำขันน็อตออกสกรูออกให้หมดแล้วก็เอาไส้ความร้อนเข้าไปแล้วก็ ต่อเข้าวงจรเหมือนเดิมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็ลูกค้าดูตามได้ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนพัดเอ่อเปลี่ยนตัวมอเตอร์นะครับก็ เนี่ยครับ จะถอดมอเตอร์นะครับ ก็ตรงนี้ส่วนนี้ครับจะได้บัดกรีออกนะครับ กับส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการบัดกรีกันนะครับก็ ต้องมีบัดกรีครับหัวแรงนะครับ บัดกรีตะกั่วนะครับ ครับหลังจากที่เราบัดกรีออกนะครับ ก็จะเป็นการใส่นะครับการใส่นี้ก็ ให้เราดูนะครับ นี่นะครับเรายกมาก่อน ให้เราดูนะครับ จุดนี้ครับมันจะมีบวกนะครับเนี่ยจะมีบวกกับลบนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แต่ลบมันจะไม่บอกนะครับ แล้วเราเรามาสังเกตตรงมอเตอร์นะครับมันจะมีจุดอย่างเงี้ยครับจุดเนี้ยก็คือจุดแดงนะครับก็คือขั้วบวกนะครับตรงนี้ไม่มีจุดก็คือลบนะครับใส่ให้มันถูกนะครับ เนี่ยครับใส่ให้มันถูกนะครับ จนจะมีขั้วบวกกับขั้วลบ แล้วก็เราเราก็บัดกรีคืนนะครับ
ฮัลโหล อ๋อผมว่าคุณแจ้ง
ครับผม ก็ได้แล้วนะครับใส่ มาถึงขั้นพัดลมนะครับพัดลมก็ ค่อยๆงัดนะครับเป็นไขควงแบนอะไรก็ได้งัดออกได้เลย
หาเก่าว่าขาย
เนี่ยครับก็จะได้พัดลม แล้วตรงนี้ก็คลายสกรูออกนะครับ
นี่ยังก่อน
ครับผมเนี่ยครับ
เก้าหกหก ร้อยคูณร้อย หกหก สองร้อย คูณสองร้อย ตอนนี้
ครับผมแล้วก็
ศูนย์สาม
ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่พัดลมเข้าไปเลยครับ
ตอนนี้
เทสดูนะครับว่ามันหมุนมันติดพัดลมเนี่ยมันติดอะไรหรือเปล่า ฉะนั้นก็ ประกบได้เลยครับง่ายๆเนี่ยครับ จัดแต่งสายให้เรียบร้อย นะครับ จัดแต่งสายให้เรียบร้อยก็ เทสดูนะครับผม ครับ ครับจัดสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็เทสดูก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบ
แปดมือแปดคืนก็ว่าอยู่ว่าดำหนาบ่อน
ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็เดี๋ยวเรามาเทสนะครับผมในการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ครับร้อนนะครับ ของ อ่า อ่าครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรนะครับก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับ KTWLINE หกพัน นะครับผมเดี๋ยวจะฝาก เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับไว้ใต้คลิปนะครับผม